สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลบอกถึงสถานการณ์การสู้รบระหว่างทหารเมียนมาและฝ่ายต่อต้านอย่างต่อเนื่องในพื้นที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากว่ากระทรวงมหาดไทยได้เตรียมความพร้อมต่อสถานการณ์นี้อย่างไร ว่าในส่วนด้านความมั่นคงทางการทหารทราบว่าฝ่ายทหารไทยจะสร้างความเชื่อมั่นให้คนในพื้นที่เชื่อว่าจะไม่ถูกรุกรานในส่วนของรัฐบาลทหารไทยพยายามปกป้องไม่ให้ชายแดนไทยถูกรุกล้ำอธิปไตยอีกทั้งยังได้รับรายงานจากผู้ว่าราชการจังหวัดตากในเรื่องการรองรับผู้ลี้ภัยว่ามีการสู้รบถล่มเป็นพื้นที่แบบตาต่อตาฟันต่อฟันผู้ลี้ภัยจึงต้องหาพื้นที่ปลอดภัยที่สุดโดยการข้ามชายแดนมายังฝั่งไทยซึ่งเราต้องช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดตากหรือพื้นที่ที่มีชายแดนติดกันที่ผู้ลี้ภัยจะเข้ามาชั่วคราวและอยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลไทยที่เรากำลังดำเนินการอยู่เป็นแผนเผชิญเหตุที่เตรียมไว้อยู่แล้วทุกจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนมีความกังวลหรือไม่เมื่อได้รับรายงานจากหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่นายอนุทินบอกว่าตนไม่อยากให้มีความไม่สงบในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือประเทศเพื่อนบ้านเพราะไทยก็ได้รับผลกระทบซึ่งเราต้องดูแลตามหลักมนุษยธรรมเพราะพวกเขามีอันตรายแต่ยืนยันว่าต้องควบคุมสถานการณ์ให้ได้ทั้งนี้การช่วยเหลือต่างๆเป็นภารกิจที่รัฐบาลได้เตรียมการไว้อยู่แล้ว หากมีผู้อพยพเข้ามาในไทยมากกว่า หนึ่งหมื่น คนกระทรวงมหาดไทยจะมีมาตรการดูแลอย่างไรนายอนุทินบอกว่าสถานการณ์ดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นทั้งเดือนหรือทั้งปีมีการสู้รบเป็นระยะ ซึ่งได้รับรายงานจากผู้ว่าราชการจังหวัดตากว่าผู้ลี้ภัยไม่ได้ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยอีกทั้งอยู่ภายใต้การควบคุมเพราะเรามีการลงทะเบียนผู้อพยพทุกคนด้วยงบประมาณที่มีจำกัดจึงต้องเปิดรับความช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่นๆทั้งระดับนานาชาติที่ต้องช่วยกันดูแลผู้ลี้ภัยตามหลักมนุษยธรรม นอกจากนี้ยังมั่นใจว่าทางฝั่งเมียนมาจะเคารพอธิปไตยของประเทศไทยและความรุนแรงต่างๆจะไม่รุกล้ำเข้ามาในฝั่งประเทศไทยมีข้อตกลงค้ำอยู่ ทั้งนี้หลังจากนายอนุทินให้สัมภาษณ์จบสื่อได้สอบถามว่าเดินทางไปประชุมหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลกับนายกรัฐมนตรีหรือไม่นายอนุทินบอกว่าจะไปทำเนียบรัฐบาล เพื่อเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครั้งที่หนึ่งณห้องประชุมสามศูนย์หนึ่งตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลส่วนจะประชุมหัวหน้าพรรคร่วมหรือไม่นั้นตนยังไม่ทราบว่าท่านนายกรัฐมนตรีเรียกประชุม